แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำในภาษาไทย ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนา พร้อม intro ของช่อง Gear Hub และ hook เปิดเร็วภายใน สามสิบ วินาทีตามที่คุณขอ ลองจินตนาการถึงประเทศที่คนทั่วโลกรู้จักในฐานะจุดหมายปลายทางท่องเที่ยว เต็มไปด้วยชายหาดที่สวยงามวัดวาอารามทองคำและอาหารรสจัดแต่ตอนนี้ ประเทศนั้นกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความตื่นตระหนกในวงการทหารโลก ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังราคาถูกกว่าที่ทุกคนคาดคิด และเทคโนโลยีของมัน มาจากการร่วมมือระหว่างฝรั่งเศส เกาหลีเหนือและนักวิศวกรไทย วันนี้ Gear Hub จะพาคุณไปเจาะลึกขีปนาวุธไทยรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังทำให้โลกทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้งในฐานะผู้เล่นรายใหม่ในสนามเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งพลังป้องกันประเทศของไทย ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางทหาร สงครามและพลังแห่งอนาคตหากคุณชอบเครื่องบินรบรถถังโดรนหรืออาวุธยุคใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย เพราะคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยในวันนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังจับตามองความขัดแย้งในยุโรปและมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่ประเทศไทยกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่ในความเงียบ ในฐานทัพลับทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ วิศวกรไทยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสได้สร้างขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีชื่อว่า Dhanin ยี่สิบห้า ขีปนาวุธรุ่นแรกของไทยที่สามารถยิงได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร และมีความแม่นยำในระดับเซนติเมตร เรียกได้ว่าทำให้ประเทศอื่นต้องหันมามองอย่างระมัดระวัง เทคโนโลยีของ Dhanin ยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่างระบบนำวิถีของฝรั่งเศสกับโครงสร้างทางอากาศพลศาสตร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากขีปนาวุธเกาหลีเหนือรุ่น เค เอ็น ยี่สิบสาม มีความยาว หกจุดห้า เมตร หนักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตันบรรทุกหัวรบระเบิดน้ำหนักกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามารถทำลายฐานบัญชาการเรือรบหรือบังเกอร์ใต้ดินได้ภายในพริบตา จุดเด่นคือมันบินต่ำเพียง สามสิบ เมตรเหนือพื้นดินทำให้เรดาร์ของศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ก่อนจะถึงเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้ Dhanin ยี่สิบห้า กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกไม่ใช่แค่ความแรงของมัน แต่คือ ราคา ขีปนาวุธของ NATO รุ่นใกล้เคียงมีราคาตกอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกแต่ Dhanin ยี่สิบห้า ของไทยมีราคาผลิตเพียงประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งถูกกว่าครึ่งหนึ่งของขีปนาวุธตะวันตก เหตุผลคือไทยผลิตเองภายในประเทศ ใช้วัสดุจากเอเชียและแรงงานในประเทศทำให้ต้นทุนต่ำแต่คุณภาพไม่แพ้ใคร ระหว่างการทดสอบลับในกลางปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธ Dhanin ยี่สิบห้า ถูกยิงจากพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไปยังเป้าหมายจำลองในอ่าวไทย ระยะทางกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร และสามารถทำลายเป้าได้อย่างแม่นยำระดับที่ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบว่า ใกล้เคียงกับขีปนาวุธโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกา หลังจากคลิปการทดสอบรั่วไหลไปทั่วอินเทอร์เน็ต โลกทั้งโลกก็หันมาจับตาโครงการอาวุธของประเทศไทยทันที แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือขีปนาวุธ Dhanin ยี่สิบห้า ไม่ได้หยุดแค่รุ่นนี้ยังมีข่าวลือว่าไทยกำลังพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ชื่อ Dhanin ยี่สิบห้า เอส ซึ่งจะมีความเร็วสูงสุดถึงแมคสามหรือประมาณ สาม เท่าของความเร็วเสียง และเพิ่มระยะยิงเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร หากเป็นจริงมันจะทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีขีปนาวุธเหนือเสียง ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์นั้นรุนแรงมาก เดิมทีประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากสหรัฐอเมริกา และจีนเกือบทั้งหมดแต่ตอนนี้ไทยสามารถผลิตระบบป้องกันประเทศด้วยตัวเองได้ เป็นก้าวแรกสู่ความเป็นอิสระทางเทคโนโลยี และสร้างความมั่นคงในระยะยาวประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม มาเลเซีย และฟิลิปปินส์เริ่มแสดงความสนใจขอร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยีลักษณะเดียวกัน บางประเทศถึงขั้นติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์การผลิตในประเทศตนเอง งบประมาณทั้งหมดของโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจที่ใช้เงินนับพันล้านในโครงการลักษณะเดียวกัน ไทยตั้งเป้าผลิตขีปนาวุธ Dhanin ยี่สิบห้า จำนวน สองร้อย ลูกภายในปี สองพันยี่สิบหก โดยครึ่งหนึ่งจะถูกใช้ในกองทัพอากาศ ส่วนอีกครึ่งเตรียมไว้เพื่อการส่งออกให้ประเทศพันธมิตร โดยเฉพาะในแอฟริกาและตะวันออกกลาง ความสำเร็จของ Dhanin ยี่สิบห้า ทำให้คนไทยรู้สึกภูมิใจในศักยภาพของประเทศ มันไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความสามารถและความเป็นอิสระ หลายคนมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ประเทศไทยจะไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไป ขณะเดียวกันนักวิชาการบางส่วนก็กังวลว่าการลงทุนด้านทหารอาจกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แต่รัฐบาลไทยยืนยันว่าโครงการนี้สร้างงาน สร้างความมั่นคงและกระตุ้นนวัตกรรมเทคโนโลยีในประเทศได้อย่างแท้จริง เมื่อมองในภาพรวมขีปนาวุธ Dhanin ยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่มันคือคำประกาศของประเทศไทยที่บอกกับโลกว่า เราพร้อมจะปกป้องตัวเองและเรามีศักยภาพเทียบเท่าชาติใหญ่ เทคโนโลยีที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกและเอเชีย กับราคาที่เข้าถึงได้ทำให้ Dhanin ยี่สิบห้า กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าแห่งยุคใหม่ของชาติไทย ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินคำว่า ประเทศไทย อย่าคิดถึงแค่ทะเลสวยอาหารอร่อยหรือวัดทองคำเท่านั้น แต่ให้คิดถึงขีปนาวุธที่กำลังทะยานผ่านท้องฟ้าอย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง เพราะนั่นคือภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศที่กำลังก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ นี่คือ Gear Hub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะเรื่องราวของสงครามและพลังแห่งอนาคตกำลังจะเข้มข้นยิ่งกว่านี้อีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับจาก Gear Hub คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นเสียงพากย์ Voice Script สำหรับ YouTube ด้วยไหมครับ เช่นแบบที่อ่านแล้วใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีพอดี แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ พันสองร้อย คำในภาษาไทย ไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนา พร้อม intro ของช่อง Gear Hub และ hook เปิดเร็วภายใน สามสิบ วินาทีตามที่คุณขอ ลองจินตนาการถึงประเทศที่คนทั่วโลกรู้จักในฐานะจุดหมายปลายทางท่องเที่ยว เต็มไปด้วยชายหาดที่สวยงามวัดวาอารามทองคำและอาหารรสจัดแต่ตอนนี้ ประเทศนั้นกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความตื่นตระหนกในวงการทหารโลก ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังราคาถูกกว่าที่ทุกคนคาดคิด และเทคโนโลยีของมัน มาจากการร่วมมือระหว่างฝรั่งเศส เกาหลีเหนือและนักวิศวกรไทย วันนี้ Gear Hub จะพาคุณไปเจาะลึกขีปนาวุธไทยรุ่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังทำให้โลกทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้งในฐานะผู้เล่นรายใหม่ในสนามเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งพลังป้องกันประเทศของไทย ยินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางทหาร สงครามและพลังแห่งอนาคตหากคุณชอบเครื่องบินรบรถถังโดรนหรืออาวุธยุคใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลย เพราะคุณจะไม่อยากพลาดสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยในวันนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า โลกกำลังจับตามองความขัดแย้งในยุโรปและมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่ประเทศไทยกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่ในความเงียบ ในฐานทัพลับทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ วิศวกรไทยร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสได้สร้างขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีชื่อว่า Dhanin ยี่สิบห้า ขีปนาวุธรุ่นแรกของไทยที่สามารถยิงได้ไกลกว่า พันสองร้อย กิโลเมตร และมีความแม่นยำในระดับเซนติเมตร เรียกได้ว่าทำให้ประเทศอื่นต้องหันมามองอย่างระมัดระวัง เทคโนโลยีของ Dhanin ยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานระหว่าง